มาโอเคต่อกันถ้าไม่มีใครสงสัยเนี่ย เราก็จะคิดเลขต่อกันมา เอา3เนี่ยไปคูณกับ7ได้ถูกป่ะกลายเป็นเท่าไหร่3 7 21ถูกป่ะ3 7 21แล้วเลขยกกำลังล่ะอันนี้เป็น10ยกกำลังลบ2อันนี้เป็น10ยกกำลังลบ3อันนี้เป็น10ยกกำลังลบ2เลขยกกำลังฐานเหมือนกันก็คือฐาน10เอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันครับ เอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันเอามารวมกันถูกต้องเพราะฉะนั้นจะได้เป็นลบ2รวมกับลบ3รวมกับอีกลบ2กลายเป็นเท่าไหร่ ลบ7ถูกต้องเท่ากับ5คูณกับ แลมดา โอเค จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องการแลมดาเดียวถูกไหม ต้องการแลมดาเดียวเอา5ย้ายไปทำอะไรฝั่งนู้น มันคูณอยู่ย้ายไปทำอะไร ย้ายไปหารก็จะได้เป็น21คูณ10ยกกำลังลบ7เนี่ยเอา5ไปหาร โอเคหารด้วย5เท่ากับแลมดา เสร็จแล้วเราก็ตั้งหารออกมา21หาร5ตั้งหารเป็นไหมครับต้องตั้งให้ดูไหม ต้องตั้งให้ดูไหมเนี่ย ตั้งกันเป็นเปล่า21หาร5เนี่ย เอาหารสั้นหารยาวดีหารสั้นดูสิ21หาร5หารด้วย5อ่ะ5หารอะไรได้21ไม่มีใกล้เคียงสุดก็5 4ใช่ไหม5 4 20เศษ1ใช่ป่ะเศษ1นะ ใส่จุดเอาไว้เศษ1แล้วก็ใส่0ไปปุ๊บ5กี่ครั้งได้10ก็5 2ครั้งใช่ป่ะได้10โอเคไหมงงไหมหารสั้น ได้ 4.2 หรือจะต้องหารยาวให้ดูเนี่ยใครอยากดูหารยาวมั้ง งงไหมเนี่ยกลัวตายหารมากเลยเนี่ย อ่ะ ถ้าไม่งงนะไม่น่าจะงงหรอก คิดไปเองอ่ะได้ 4.2 นะคูณ10ยกกำลังลบ7เท่ากับแลมดา เพราะฉะนั้นเนี่ยแลมดาเดียวเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 4.2 คูณ10ยกกำลังลบ7ในหน่วยอะไรครับ ความยาวคลื่นในหน่วยอะไร ถูกต้องในหน่วยเมตรนี่แหละ คำตอบของข้อนี้ 4.2 คูณ10ยกกำลังลบ7ในหน่วยเมตร เป็นยังไงเล่าหนึ่งข้อ ยากไหมข้อนี้ยากไหม ยากปะ ยากไหมออกข้อสอบทำได้ไหมเนี่ย เร็วๆเปิดรับฟังความคิดเห็นก่อนที่ครูจะออกข้อสอบ เดี๋ยวจะต้องไปออกข้อสอบแล้วเนี่ย ยากตรงคิดเลข <laughs> ตรงหาร โอเค อ่ะ จริงๆมันมีข้อที่ยากอีกก็คือการเปลี่ยนคำอุปสรรค การเปลี่ยนคำอุปสรรค คำอุปสรรคเนี่ยที่เราจะเจอบ่อยนะครับ เดี๋ยวครูจะส่ง ชีทหน้านี้ให้ดูครับ สักครู่หนึ่ง อันนี้ คุณครูทำไว้แล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้สอนที่ไหนว่า นี่ปึ๊บ อ่ะ คำอุปสรรคเนี่ยที่เราจะพบบ่อยในเรื่องของแสงเชิงคลื่นนะ มันก็จะมีคำนี้ครับ คำว่าเซนติ เซนติเนี่ยย่อด้วยตัว C ตัว C เซนติเนี่ยก็คือคูณด้วย10ยกกำลังอะไรครับ -2นะ มิลลิ ก็คือตัว M เห็นไหมที่เราเจอข้อตะกี้เนี่ยเจอจริงด้วยทั้งมิลลิทั้งเซนติเลยเนี่ยก็คือคูณ10ยกกำลังลบ3นะไมโครล่ะ10ยกกำลังอะไร-6เห็นไหมนาโนก็10ยกกำลังลบ9เห็นไหม อ่ะ มาดูตัวอย่างการเปลี่ยนคำอุปสรรคกันเปลี่ยนยังไงล่ะ นี่ไงถ้าเกิดเขาให้เปลี่ยน5ไมโครเมตร อันนี้คือไมโครนะอ่านว่าไมโคร5ไมโครเมตรเปลี่ยนคำอุปสรรคก็ไมโครมันคูณ10ยกกำลังอะไรล่ะ-6ใช่ไหมเราก็แค่เปลี่ยนจากไมโครเนี่ยแปลงร่างให้มันกลายเป็น10ยกกำลังลบ6เห็นไหมมันจะกลายเป็น5คูณ10ยกกำลังลบ6ในหน่วยเมตรแค่นั้นเอง นี่คือไมโคร5ไมโครเมตรก็คือ5คูณ10ยกกำลังลบ6เมตร ถ้าเกิดเป็น10นาโนเมตรล่ะ ก็เอา10ตั้งไปคูณด้วยนาโนนาโนคือ10ยกกำลังอะไร-9เห็นไหมก็คือเอา10ไปคูณ10ยกกำลังลบ9เห็นไหมครับ ต่อไป15มิลลิเมตร มิลลิก็คือ10ยกกำลังลบ อะไร-3เห็นไหมเพราะฉะนั้น15มิลลิเมตรก็คือเอา15ตั้ง ไปคูณด้วย10ยกกำลังลบ3เนาะเขียนไหม จบไปละเรื่องการเปลี่ยนคำอุปสรรค สงสัยไหมจ๊ะ ต่อไปให้ทวนเรื่องสัญญากรทางวิทยาศาสตร์ไหมหรือว่าการเลื่อนจุดอะไรพวกเนี้ย <coughs> ให้ทวนปะ ทวนสักหน่อยหนึ่งก็ได้มา ไอ้เรื่องการเลื่อนจุดอะไรพวกเนี้ยนะเลื่อนจุดเข้าเลื่อนจุดออกเลื่อนจุดไปข้างหน้าเลื่อนจุดถอยหลังอะนะ เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องของสัญญากรทางวิทยาศาสตร์ครับอยู่ในเรื่องของตอนม.4 เทอม 1เรื่องบทนำเลยที่เราเรียนกันตอนม.4 เนี่ยที่เราเหมือนจะไม่ได้เรียนกันด้วยนั่นแหละ ซึ่ง วิธีการจะเปลี่ยนก็คือมันจะเป็นในรูปแบบของจำนวนเต็ม อ่ะ มันจะเป็นจำนวนเต็มถูกปะเราต้องการเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง ตัวเลขแล้วก็ไปคูณเลขยกกำลัง ไอ้พวกเนี้ยไอ้ตัวเลขคูณด้วยเลขยกกำลังเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสัญญากรทางวิทยาศาสตร์ครับ สัญญากรทางวิทยาศาสตร์อ่ะ <coughs> โอเคป่ะ ซึ่งจะมีเทคนิคการทำดังนี้ อันดับแรกเนี่ยครูสอนไปแล้วก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการเลื่อนจุดถอยหลังเนี่ยกำลังมันจะติดลบ ถ้าต้องการเลื่อนจุดถอยหลังกำลังมันจะติดลบไม่ต้องโจทย์นะเนี่ยเดี๋ยวจะ ส่งให้ดูในหน้าเนี้ย แล้วก็ถ้าเกิดเลื่อนจุดไปข้างหน้าเนี่ยกำลังมันจะเพิ่มขึ้น โอเคป่ะเลื่อนจุดถอยหลังกำลังติดลบเลื่อนจุดไปข้างหน้ากำลังเพิ่มขึ้น อ่ะลองดูตัวอย่าง 360,000 360,000 อ่ะต้องการเปลี่ยนให้อยู่ในรูปสัญญากรทางวิทยาศาสตร์ ก็คือมันจะกลายเป็นตัวเลขตัวเดียว ข้างหน้ามันจะเป็นตัวเลขตัวเดียวครับก็คือเลข3นั่นเอง ถ้าเกิดมันมีเลขอื่นอยู่ด้วยเนี่ยอันนี้จะมีเลข6อยู่ด้วยใช่ไหมเราใส่เป็นจุดแทน เป็น 3.6 แทนโอเคป่ะ เป็น 3.6 แทน แล้ว 3.6 มันยกกำลังอะไรล่ะ เราต้องการเปลี่ยน 360,000 ให้เป็น 3.6 ให้เป็น 3.6 มันจะกลายเป็น 3.6 คูณ 10 ยกกำลังอะไรล่ะ เราก็ต้องไปดูก่อนจุดอยู่ตรงไหน จุดเนี่ยจะอยู่ข้างหลังสุดเลยจริงป่ะเขาไม่เขียนแสดงว่าไม่มี เขาไม่เขียนแสดงว่าไม่มีจุดเนี่ยอยู่ตรงนี้ เราต้องเลื่อนจุดไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังเพื่อให้มันกลายเป็น 3.6 ครับ ไปข้างหน้าหรือไปข้างหลัง ไปข้างหน้าเลื่อนไปกี่ครั้ง 1 2 3 4 5 เลื่อนไปกี่ครั้งให้มันกลายเป็น 3.6 เลื่อนไป 5 ครั้งถูกต้องเพราะฉะนั้น 360,000 เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น 3.6 คูณ 10 ยกกำลัง 5 เพราะว่าข้อนี้เลื่อนจุดไปข้างหน้า กำลังจะเพิ่มขึ้นเห็นไหมเลื่อนไป 5 ครั้ง 3 4 5เลื่อนจุดไปข้างหน้ากำลังจะเพิ่มขึ้น ต่อไป 1,200 บ้างล่ะ 1,200 ต้องการเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ สัญญากรทางวิทยาศาสตร์ก็คือข้างหน้าเนี่ยจะมีแค่เลขเดียว เป็นเลขโดดเลข 1 ข้างหลังก็จะเป็นจุด2 1.2 คูณ 10 ยกกำลังอะไรครับ ข้อนี้ ดูนะ 1 2 3 โอเคเก่งมากเลื่อนจุดไปข้างหน้ากำลังเพิ่มขึ้นเป็นกำลัง3โอเค ต่อไป 1,500,000 โอ้โห 1,500,000 เปลี่ยนเป็นในรูปของสัญญากรทางวิทยาศาสตร์ มันก็จะกลายเป็น 1.5 คูณ 10 ยกกำลังอะไรครับ โอเค6แล้วอย่าลืมเช็ด10ยกกำลัง6โอเคเยี่ยมมาก ก็เลื่อนไป6ครั้งไงจุดอยู่ตรงนี้เลื่อนไป1 2 3 4 5 6อ่ะก็จะกลายเป็น 1.5 จุดก็จะอยู่ตรงนี้แทนเห็นไหมง่ายมากเลยเนี่ย ทำไมตอนม.4 เรามึนก็ไม่รู้นะครูก็มึนเหมือนกันตอนม.4 เนี่ยเอ้ยแม่งโคตรยากเลยอะไรก็ไม่รู้ว่า พอรู้เทคนิคตรงเนี้ยเลื่อนจุดถอยหลังกำลังติดลบเลื่อนจุดไปข้างหน้ากำลังเพิ่มขึ้นโอ้ยโคตรง่าย แค่นี้โคตรง่ายเลยนะ ครูยังไม่รู้เลยตอนม.4 เนี่ยเอาดีๆ ต่อไป 0.003 ต้องการให้เปลี่ยนเป็นสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์มันจะกลายเป็น3คูณ10ยกกำลังอะไรครับ เยี่ยมเยี่ยมแสดงว่าเป็นแล้วเนี่ยเลื่อนจุดถอยหลัง1 2 3เลื่อนมา3ครั้งกำลังติดลบ เลื่อนจุดถอยหลังกำลังติดลบโอเค อันนี้บ้างล่ะ 0.0035 เปลี่ยนเป็นสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ก็จะกลายเป็น 3.5 เห็นไหมคูณ10ยกกำลังอะไรครับ อะไร เกือบถูกเกือบถูก เกินไป1แต้ม-3นะเพราะว่าเลื่อนไปแค่3ครั้งจุดอยู่ตรงนี้ เลื่อนไปครั้งที่1อยู่ตรงนี้ เลื่อนไปครั้งที่2อยู่ตรงนี้เลื่อนไปครั้งที่3ก็จะอยู่ตรงนี้แทนเห็นปะเราต้องการ 3.5 ไง เพราะฉะนั้นเลื่อนถอยหลังไป3ครั้งเลื่อนจุดถอยหลังกำลังจะติดลบมันกลายเป็น-3อันนี้ที่ต้องสอนเพราะว่าเผื่อเจอในข้อสอบเราจะได้แบบเลื่อนเป็นแล้วก็คิดเป็นอะไรอย่างนี้ไง ประมาณนี้เนาะ ต่อไป 0.0000085 เปลี่ยนเป็นสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์จะกลายเป็น 8.5 คูณ 10 ยกกำลังอะไรครับ1 2 3 4 5เป็นแล้ว-5โอเค ต่อไปถ้าเกิดว่าครูไม่ต้องการให้เป็นสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์แล้วต้องการให้เป็นตัวเลข จำนวนเต็มเลยล่ะที่ไม่ใช่ทศนิยมอ่ะต้องการให้เป็น85เลยล่ะ ต้องการให้เป็น85เลย มันจะกลายเป็น85คูณ10ยกกำลังอะไรครับ โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโหแสดงว่าทำเป็นแล้วเนี่ย เยี่ยมเยี่ยมก็คือเราก็ต้องดูจากตรงนี้ใช่ไหม เลื่อนไปกี่ครั้ง1 2 3 4 5 6โอเคเลื่อนไป6ครั้งจะกลายเป็น-6แทน เยี่ยมมากโอเคอ่ะ เดี๋ยวจะส่งหน้านี้ให้ ที่หลังนะจ๊ะเดี๋ยวหมดคราวนี้จะส่งให้ ก็หมดแล้วแหละ ก็หมดแล้วแหละ เอื้องไปกินตีน้อยกันตอบแชทหน่อยเอื้องคือใคร เอื้องคือใคร <laughs> เอื้องกำลังเรียนอยู่ทำไมไอรินชวนเพื่อนไป กินข้าวที่ครูกำลังสอนอยู่อย่างนี้เล่าเพื่อนกำลังตั้งใจเรียนอยู่เนี่ย อุตส่าห์ตั้งใจเรียนกิติมาชื่อเอื้องเหรอ อ๋อจะไปกินตีน้อยกันแล้วนะ ไปกินโมโม่พาราไดไหมใครเคยกินมั่งโมโม่พาราไดอ่ะ เห็นครับรอคิวนานมากเลยเนี่ย ไปไปไปเดี๋ยวเลี้ยงไปไปทุกคนไอรินเลี้ยงที่ไหนที่ไหนเดี๋ยวไป ไอรินเลี้ยงใครจะไปกินตีน้อยมั่งไอรินเลี้ยง ขอหน้าทำโจทย์ด้วย นี่นะได้เดี๋ยวจัดไป เดี๋ยวส่งให้หน้าทำโจทย์หน้านี้นะโอเค ข้อนี้มีใครสงสัยไหม หลับโอเคเดี๋ยวดูย้อนหลังอันนั้นนี่นะพา มีใครสงสัยไหมหน้านี้ มีปะ มีไหม ไม่มีข้อสอบก็จะออกถึง เท่านี้นะครับ